แม่บาท
จ้า
เฮ็ดหยังคะ
กดยอมกันได้
อ้าวยองจากนะเฮ็ดหยังคุณแม่
อันก็อันที่อัน
โอ้
อูหน่อไม้ไว้จ้า
สวัสดีตอนเช้าบ่ายนะคะ
ค่ะ
คุณแม่คืองามแต่มื้อนี้
โอ้ยงาม
โอ้ยองอย่านาง
จ้ายองอย่านางแม่ มาจะใส่
มาแต่เฮียนของกระตือนไปสิไปงาน
ที่ ไปงานใส่บัด
สิไปอันซ้อมรำอยู่พังโคน
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ค่ะ
โอ้
ไปเลาะนำบ่เฮ้ยสิเฮ็ดอีหยังก่อแม่
ยองอย่านาง
บ่ยองเฮ็ดหยัง
ใส่อันนั่นหน่อไม้
หน่อไม้
อูหน่อไม้ไว้
อุ้ยอูหน่อไม้บ่แม่
นี่ก็ว่าจะไป
ติบ้านอันเฮียนคือสะอาดสะอ้านแท้เนาะมางวดนี้เนาะโอ้สะอาดสะอ้านตัวแม่อืดสมกับว่าเป็นแม่ย่าแม่ยิ่งแม่สีบ้านสีเรือนปุ้ยบุ้ยอันคือได้ค้ำฮอดอันคือได้ค้ำฮอดฟืนไว้ดีแท้แม่
ก็เฮ็ดเมียนไว้ซะ
เจ้าเฮ็ดดีเนาะ
เอาก็อันเฮ็ดไป
เอาหน่อไม้อีหยังมากลมขอลอเคแลขึ้น
หน่อไม้อันนั้นหน่อไม้อันมิอันนั้นมันป้องมัน
ตี
มันค่อยอันเฮ็ดไว้จะดูดแล้วล่ะ
จะรู้แม่นป้องมันขึ้นป้องหน่อไม้
ป้องหน่อไม้
โอ้ค่ะ
ที่ไปมื้อนี้ที่กูพูดเท่าไหร่
โอ้ย
มื้ออื่นมาบ่
เป็นแต่แซ่บตัวละแม่วาดเนาะ
มื้ออื่นได้มาบ่แม่
บ่ได้มาดอกแม่มันไกล
สิไปใส่เลยบัด
สิไปอัน
อุดร
ไปอุดรลำอุดรสไปอยู่อันพังโคนสองมือ
อืมอืมที่
ก็สิไปอุดรอยู่อำเภอประจักษ์
ที่
ประจักษ์รู้จักบ่
ไปจากคนอันไปจากอัน
ประจักษ์หยังเอา
น้องประจากกันเด้
บ่แม่นหนองประจักษ์อำเภอประจักษ์
เออรู้แล้วเนาะไปหนองบัวลำพู
เออแม่นอยู่บ่วะ
ก็แม่นแหละเนาะ
ประจักษ์ศิลปาคม
แปลอันแปลอันนั้นแปลอัน
ประจักษ์ศิลาคม เออประจักษ์ศิลาคม
แปลอีหยังก็แปลอันเครื่องบินลง
แม่นบ่คะ
เออแม่นแหละเนาะ
อืมป้าคือได้ใส่สุดกูเด็กแว้นเด็กแนวแท้วะ
แม่นที่บอก
โอ้ยมันคือสาวเด็กแนวแต่น้อยแท้
ครับ
<laughs> แต่อย่านางมาเสียแต่มี
อันนั้นนางผู้ดีมันจะอืดเป็นปลาอยู่
บ่เจ้าเห็นหุงบ่เป็นใบบักม่วงติแม่
ว่าไปนั่นเด้
ติ
เออ
<laughs> อาจสิสมกันบ่ซุอย่าง
กระดมเบิ่งเนาะบักม่วงบ่มีเด้อยู่
โอ้
ไหนเขียวอยู่เด้เขียวอยู่เด้เนาะ
ยาวๆเฮ็ดแนวกินไปเฮ็ดแนวกินเบิดมื้อเบิดเว้นพุ่นเด้พี่น้องก็คือคันมื้อใดเฮ็ดแนวกินก็คือบ่ต้องบ่ได้ไปไสเลยแมันบ่
บ่ค่ะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดแนวกินเบิดมื้อเลย
จ้า
ก็คือเฮ็ดมื้อหนึงได้กินจักมื้อแม่
เอาก็กินกันแขกมากหลายก็คือว่า
เอากระเบิดแม่นบ่
เออ
คันแขกว่ามาก็ได้กินสองมื้อสามมื้ออยู่
จ้า แม่นอยู่ค่ะเออหมู่เจ้ากินข้าวแล้ววะ
อันกินแล้วล่ะแม่ได้กล้วยดิบมาแต่ไสล่ะแม่บาด
เออว่าเจ้ามาตาม
โอ้ติมันแม่นสิเอามาบูมมันคือรีบๆอยู่ซั่นนี่
มันล่มลง
โอ้กล้วยล่มค่ะ
จ้า
ป๊าด พู้นน่ะ วันนี้บ้านสะอาดสะอ้านนะคะ ที่คุณแม่โสวัดที่ตารางเรือนเลาคือแม่ยิงเด้อ คนละว่าอั่นคือบ่เมี้ยนเรือนให้เลาแหน่ว่าซั้น อุ๊ย สิเมี้ยนไปไว้แจใดเนาะแม่เนาะ
เออแม่นมันก็คักเนาะ
เอาไฟสูดขึ้นบาดเดียวแปนแม่ลิน
คั นเว้าเรือนต่ำแฮ่งสิบ่มีหม้องไว้เนาะ
บ่มีหม้องอยู่แล้วค่ะ
บ่แม่นแหล้ว จักสิไปไว้ไส
อันนี้ อันนี้ยังว่ามันเป็นเรือนสองชั้นอยู่เดะแม่
เออมันก็ยังได้อยู่เทิงเทิงเทิงใต้เนาะ
แม่นค่ะ
อืมแม่น
คือบ่เฮ็ดสามชั้นเนาะ เฮ็ดต่อขึ้นไปอีกเทิงเทิง
โอ๊ยก็เว้าไปทั่วเนาะ
<laughs>
ก็ปานเรามีเงินเนาะเว้าอันใดก็ได้
เอ้า ก็ต่อขึ้นไปโลดแหล้วเนาะ
เอาต่อสิไปต่อผู้ใดสิมาเฮ็ดให้ผัวบ่
นี่ดิแต่นี่ยังม้างออกเป็นนี่
เออมาแหล้ว
อุ๊ย แม่บักบวบแก่เบิดเจ้าคือบ่ลวก
มันหลายหน่วยอยู่
แก่กินได้บ่รุ่นนี้
บ่แหล้ว
สามหมาก เอาไว้แต่เฮ็ดแนวบ่
มัน พอดีอยู่
<laughs> ข้อยสะออนแต่ว่าอั่นเอาแนวค้ำฟืนไว้นี่แหม
ใส่กับฟืน
เอาฟืนอยู่เตาหั้นแหม คือได้เอาแนวค้ำไว้
โอ้ ค้ำไว้ตัวมันอันมันยาวก็ค้ำมันก็จั่งสิอันนี้สิบ่แตก
โอ้ มันสิเด๋อหม้อเจ้าบ่
เอ อๆแม่นบ่ซั้นเจ้าว่าอือ
อุ๊ย ฟืนก็หลาย
เออ
ลูกผัวบ่มีเป็นหยังจั่งฟืนหลายแท้แม่วาด
ผู้ดีผู้ดีซุมหนึ่ง
หือ
ซุมหนึ่งอยู่พี้อยู่กองพี้
เออ ลูกผัวบ่มีคือฟืนหลายแท้
เอาก็ไปแก้เอาเนาะ
ไปเฮ็ดเอาเอง
เออเฮ็ดเอาเองตั่ว
สูบ่ใช้ผัวบัดยามกินเหล้าบัดเอิ้นเขามากินอยู่บัดยามแก่ฟืนบัดจะเฮือแก่เอาโอติคะ
เอาตำรวจตั้มไปเอามาให้ จ้า <chuckles> เลาเครียดให้ข้อยเลาเครียดให้ข้อย
ติ ว่าแม่นยามกินเหล้าเอิ้นเขาบัดแก่ฟืนบัดเฮ็ดเอาเอง ตำรวจน่ะเคียดให้ เป็นหยังคือเคียดให้
บ่มาสองมื้อ
เอ้า เพิ่นงอน ว่าจั่งซั้นบ่
เออ อั่นข้อยว่าจั่งซี้อย่ามาเว้าดู๋เว้าได้หลายเถาะปวดหัวคันเมาแล้วก็ว่าจั่งซี้
เออด่าเขา
ก็เออคันเมาแล้วเป็นไปทั่วหลายก็ว่าจั่งซี้
เออ เขาเลยเครียดบ่
สมเป็นเออสมเป็นตำรวจนะข้อยว่า
อืม ป๊าด มันบ่สมเป็นตำรวจแม่นบ่คันเฮ็ดจั่งซั้น
เออก็ช่างหาเว้าเนาะ
ตำรวจต้องเป็นจั่งใดแม่ ตำรวจในอุดมคติคุณแม่ว่าจั่งใดคะ
จ้าๆ แม่นอยู่ค่ะ
เอ้า <coughs> ป๊าด แม่ว่าต้นอิหยังนั่นแม่นั่นน่ะ
ใช่
บอนบ่รึอิหยัง
เออบอน
บอนหยัง คันบ่
บ่แล้วเพียกโอ้บอนบอันนั้น
อิหยัง
อันอิหยังเกาะอันแนวกินกับตำบักหุ่งเออทูน
ทูน บอนทูน
อืมพู้นว่างหั้นงามงามข้อยบ่รดน้ำมันมันตาย
มันหนาวเดะบัดนี้แม่
น้ำก็ขึ้นอยู่ดอกฝนตกมาก็ขึ้นหลายแท้เนาะเอามาไปปลูก
เนาะ กินตำบักหุ่งแซ่บเดะเนาะ
เอ๊ยนึ่งใส่ปลาข้อยก็นึ่ง
โอ้ นึ่งบอน
เออนึ่งเออแซ่บแท้นั่น
นึ่งทูนเนี่ย อ้าว เราก็เคยได้ยิน
แกงใส่ปลามื้อนั้น
เนาะ
อืมค่ะอือ
เอายองมันละลายกับมือพู้นติยะนางนี่
เอาก็ช่างเอาเว้าเนาะคันบ่ออกก็มันสิเอาเนาะค่ะแม่นบ่เจ้า
<laughs> ออกแล้วล่ะแม่ขุ่นเอเล่
ออก
โบ๊ย มันคือยองเคียหมาน้อยแท้เนาะ
อืม
เหนียวตุ้ยตุ้ย
เลี้ยงหมาน้อยเจ้าเคยกินบ่
เคยอยู่เดะมีบ่
ท้องเย็นท้องเย็นเนาะ
ท้องเย็นดียาเย็น
เจ้าอยากบ่
บ่ล่ะ
ข้อยไปขอยายดอกมาให้
โอ้ เรือนแม่ใหญ่ดอกมี
เออหลายแท้
เชียหมาน้อยว่าติ
เออแม่น
อืม
เขามีอยู่ เอาดินลงมันตาย มันถมมันเลิก
เออ เอามาปลูกอีกตัวละแม่
ซื้อเคียละ 10 บาท 20 บาท แม่นบ่เจ้าว่าเนาะ
ซื้อตลาดนัดเนาะแม่เนาะ
จ้า แม่นลูก
สวยงามตามท้องเรื่อง
เออ